พี่ปูทำอะไร
ประกอบรถให้ลูกค้าอยู่ว่าไง
หนูใช้กล้องมาลองกล้องหน่อย
มาลองกล้องใหม่
ค่ะ
เฮ้ยนี่ทำคลิปไว้นี่ไว้ให้ด้วยดิ ไอเกียร์ไฟฟ้า เผื่อมีลูกค้าเวลาหนูตอบหน้าเพจจะได้ให้ลูกค้าดูบางครั้งการใช้งานของเกียร์ไฟฟ้าเวลามันเจอปัญหาเนี่ยเจอปัญหาคล้ายๆอย่างเงี้ยเนี่ยหนูมาดูใกล้ๆเนี่ย อาการพวกอย่างเงี้ยพอใช่ พอถ้าเกิดความผิดพลาดของระบบขึ้นเกียร์มัน จะฟ้องอาการเนี้ย มีเสียงดังเกียร์ปรับไม่ตรงอย่างเงี้ย ในระบบไฟฟ้า เดี๋ยวเพิ่มเติมไว้นี่ด้วยอุปกรณ์ที่อยู่กับพวกระบบไฟฟ้า ก็คือทั้งหมดมันก็จะมีนี่ทำเอาคลิปเอาเลยเหรอ
เอาเลยก็ได้
เฮ้ย
ไหนๆก็ได้ไหนแล้วเอาเลยค่ะ
มันก็จะมีในเซตของความเป็นไฟฟ้านะมันก็จะมี shifter คู่หนึ่ง shifter สับจานตีนผีที่จะต้องเป็น ไฟฟ้า แล้วก็ในรูปแบบระบบและการทำงานของมันหลังจากขั้นตอนการติดตั้งส่วนขั้นตอนการติดตั้งมันก็ไม่ยากมันจะไม่เหมือนพวกสาย ก็จะมีติดตั้งอยู่อุปกรณ์ก็จะมี ในการลิงก์สายก็จะมีตัวไอ้กล่องเล็กๆเนี่ย เขาจะเรียก junction A แล้วก็อีกหนึ่งกล่องเล็กๆเหมือนกันคล้ายๆกันเนี่ย จะยัดเก็บไว้อยู่ในท่อ บางคนก็เก็บท่อตั้งหรือว่าท่อนอนเนี่ยแล้วแต่การเซต มันจะเป็นอีกกล่องหนึ่งเราจะเรียกว่า junction B สรุปมี2กล่องแล้วนะ แล้วก็สายลิงก์ระหว่างตัว shifter ซ้ายขวาเข้ามาที่ junction A junction A มันก็จะมีอยู่3 port 3 port ก็คือซ้ายกับขวา ไว้ลิงก์รับ shifter ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาแล้วก็ port ตรงกลางก็จะเป็นสายลิงก์ลงมาหา junction B ตัว junction B ก็จะมี4 port พอรับสายลิงก์จากตัวบนมา1 port แล้วอีก port หนึ่งก็จะเสียบ รับตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ในหลักอานตรงเนี้ย เข้าไปอีก1 port แล้วอีก1 port ก็จะเป็นสายที่ลิงก์ตัวสับจาน เข้าไปอีก1 port แล้วก็อีก port สุดท้ายก็จะมีสายลิงก์ไปหาตัวตีนผี นี่คือโครงสร้างของเขาในระบบความเป็นไฟฟ้าคราวนี้พอเจอปัญหาเรื่องของเกียร์ไม่ smooth เกียร์ที่มันดังอยู่อย่างเงี้ย ในสเปค เวลาในขั้นตอนของการจูนเกียร์เขาเนี่ยนะอาการมันนะ อาการที่เกียร์เป็นแบบนี้ ในสเปคเขาให้จูนมันก็จะเป็น หนูมาดูใกล้ๆเลยมันจะได้เห็น ในสเปคการจูนของเขาก็คือให้นับเฟืองจากใบบนลงมาเฟืองใบที่5ในการจะปรับจูนเกียร์ไฟฟ้านะเราก็ยก เกียร์ไปอยู่ที่ตำแหน่งใบที่5ก่อน1 2 3 4 5พอได้ใบที่5แล้ว บวกกับความที่ยังไม่เงียบมันยังจะมีเสียงค้างๆอยู่ ขั้นตอนต่อไปก็ให้กดที่ junction A กดสวิตช์ค้างไว้สวิตช์จะอยู่ข้างล่างตรงกลางให้ไฟแดงขึ้นค้าง ไฟแดงขึ้นค้างไว้นะ
ค่ะ
คราวนี้เราลืมตรงนี้ด้วย ตรงมือ shifter ตรงตำแหน่งควบคุมมันอ่ะมันก็จะมีอยู่2สวิตช์อยู่2ปุ่ม ก็จะมีปุ่ม ตัวด้านใน คลิกหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นการยกโซ่ขึ้น กดหนึ่งครั้งมันจะเป็นการยกโซ่ลงคราวนี้ตอนนี้ตัวตีนผีมันจะยังไม่ขยับขึ้นลงได้แต่มันจะเป็นการจูนหาระยะที่การทำงานของเขาตรงสเปคความแม่นยำคือมันจะได้ความเงียบขึ้นมาเราก็ พอปรับไว้ใบที่5แล้วใช่ไหมเรากด junction ให้ไฟแดงค้างแล้ว ก็ทำการจูนมันคือการกดเกียร์ขึ้นลงอะฮะหาตำแหน่งที่เงียบที่สุด smooth ที่สุดอย่างตอนนี้มันมีเสียงดังเนี่ย ผมกดลง เริ่มเงียบแล้ว อีกสักทีนึงเงียบกว่า หาตำแหน่งที่โซ่เดินทางเงียบที่สุดแล้วก็ smooth ที่สุดพอได้เสร็จปุ๊บในการกดสวิตช์ ครั้งหนึ่งเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมันจะมีช่วงขยับของตัวตีนผีเนี่ยมันจะขยับได้อยู่ประมาณ มิล2 มิล มันจะเป็นการจูนหาให้ตำแหน่งของเฟืองโอ้ยมือเกือบเข้าล้อเมื่อกี้ ตำแหน่งของเฟืองให้มันตรงกันแล้วก็ smooth ที่สุดพอเราได้ตำแหน่งที่เงียบที่สุดแล้ว ให้เรามากด junction อีกรอบหนึ่ง กดค้างให้ไฟมันดับ คราวนี้เราก็มาเช็คระบบเกียร์ดูว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะฮะจะเห็นความต่างแล้ว เมื่อกี้มันจะมีเสียงแล้วก็กระโดดไปกระโดดมา เนี่ยครับการจูนเกียร์ไฟฟ้าเสร็จแล้วมันจะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้ใช้ความรู้สึกเยอะเหมือนพวก สลิง ตัวนี้จะง่ายกว่าโอเคไหม
ค่ะ
จบแล้วนะ
โอเค
พอแล้วนะ
พอแล้ว
ไปได้